เอาไง อ๋อก็บางคนเขาก็หยุดหาเสียงแล้วนะครับ ผมว่าการหาเสียงอ่ะ
ลุงตู่มาแล้วค่ะลุงตู่มาแล้วค่ะ
คือการหาเสียงอ่ะผมว่ามัน วันสุดท้ายอ่ะ ทุกคนมีเบอร์ในใจแล้วแหละ มันไม่เปลี่ยนใจใครได้หรอกครับ เราแค่มาวัดกันว่าใครมากกว่ากันเท่านั้นเอง ดีกว่า นะครับวันนี้ผมก็แค่ พยายามเสิร์ฟให้แฟนเพจแฟนช่องอะนะครับแหมมีเนียนด้วยนะครับ พิมพ์มาเหมือน จะเชียร์นะไปนะครับ ผมคิดเป็น AI อะนะครับโอ้ย A คนนี่แหละครับไล่แบนเนี่ยครับ โชคดีก็หลุดรอดสายตาโชคไม่ดีก็ลาก่อนครับ แต่ว่าต้องก็ตรวจสอบถ้าเป็นประชาชนจริงๆแชร์ได้เลยปกตินะครับในเรื่องของนั้นแต่ว่าทางในส่วนของพรรคนะครับในเรื่องของที่กำหนดไว้ในเรื่องของสื่อออนไลน์ต่างๆในกฎหมายของกกต.อันนี้ก็ต้องระวังกันนะครับ อยู่ในซอยเซนหลุยนะครับ วิ่ง ตอนนี้เราก็อยู่ในซอยเซนหลุยนะครับ เราก็พยายามจะ อ๋อนี่คือเวลาห้ามแชร์ ก็ถือว่าวันนี้เต็มที่แล้วทุกคนก็ทำหน้าที่เต็มที่แล้วนะครับการ